You a fool's gold. Yes, I did.
สวัสดีครับผมต่อนะครับ มาคลิปนี้ เอารถบังคับจิ๋วครับ มาให้ดูกัน สเกลหนึ่งต่อหก หนึ่งต่อหกสี่นะครับ สเกลหนึ่งต่อหกสี่ น่าจะเท่าๆกับพวก Hot Wheels อะไม่เท่าครับ ไม่เท่า Hot Wheels ใหญ่กว่า Hot Wheels หน่อย ไปดูมาตะกี้นี้ Hot Wheels คันเล็กกว่า อันนี้ครับเป็นรถบังคับจิ๋วสำหรับคนที่ชอบโมเดลเล็กๆนะครับ แล้วก็ราคามันไม่แพงด้วยนะเนี่ย มันสองร้อยกว่าบาท ถ้ามีโค้ดส่วนลดก็ร้อยกว่าบาท ไม่ถึงสองร้อย มาพร้อมพ่วง ตอนซื้อดูให้ดีนะครับ มันจะมีแบบแยกแยกพ่วงออก ขายแค่ตัวรถกับรีโมท แล้วก็แบบมาคู่กันแบบนี้ ตอนซื้อต้องดูดีๆ อ่า ส่วนร้าน <coughs> ส่วนร้านที่ผมสั่งนะครับ นี่ร้านนี้ สองร้อยกว่าบาท แต่ถ้ามีโค้ดส่วนลดก็ไม่ถึงสองร้อยครับ นี่รีวิวผมเองอันเนี้ย ที่ให้มันสี่ดาวเนี่ยนะ เพราะว่ามันแพ็คใส่ถุงบางๆมา คือไม่มีอะไรกันกระแทกเลยอ่ะ เนี่ยมาแบบกล่องอย่างเงี้ย เพียวๆเลย ดีไม่ยุบไม่แตก ในชุดมันจะมีรีโมท แล้วก็ตัวชาร์จ มีคู่มือด้วยนะ แต่คู่มือก็ไม่จำเป็นหรอก ที่ชาร์จเป็น Type C ครับ อยู่ใต้รถ นี่ตรงนี้ แล้วก็เวลาชาร์จนะครับ เสียบเข้าไปไฟแดงมันจะขึ้นตรงนี้ พอไฟแดงดับก็คือเต็ม ส่วนตัวบอดี้นะครับ เป็นโลหะตามที่เขาบอก เป็นอลูมิเนียม อลูมิเนียมแข็งอะแล้วก็ส่วนกระจกนี่เป็นพลาสติกใสสีดำ แสงมันทะลุผ่านได้ นี่ครับ แสงทะลุผ่านได้ แบตน่าจะอยู่ในนี้เนี่ย ส่วนทรงออฟโรดนะครับ แต่มันไม่ได้ขับสี่นะ มันขับแค่สองล้อหลัง รูปทรงมีหลายแบบครับ มีทั้งหกล้อ แต่เป็นกระบะหกล้อนะ เนี่ย กระบะหกล้อ แล้วก็กระบะสี่ล้อ แล้วก็ ทรงรถจี๊ปนะครับ มีประมาณนี้ ต้องเลือกดูเอานะครับ หาร้านที่ถูกที่สุดอะ ส่วนเรื่องตรงปกไม่ตรงปกอันนี้ ไม่น่าจะมีปัญหากันแล้ว เพราะว่า Shopee มันคืนของได้ครับ ถ้าไม่ตรงปก คืนง่าย มา เรามา ดูกันดีกว่า ว่ามันเล่น อะไรได้บ้างนะครับ เป็นแบบไหนมั่ง รีโมทดึง ตัวกั้นฐานออกก่อน จริงๆแล้วผมจะเปิดสวิตช์ที่รถก่อนนะครับ แล้วถึงมาจะมาเปิดที่รีโมท ส่วนที่รีโมทเนี่ย เท่าที่ดูมันไม่มีสวิตช์ ไม่มีสวิตช์ดับ มันน่าจะดับเองอะ ถ้าเราปิดที่รถ รีโมทน่าจะดับเอง หรือถ้าใครซื้อไปตั้งโชว์ก็เอาถ่านออกครับ กดตรงเนี้ย แล้วดันลง เอาถ่านมันออกมา ถ่านมันเป็นถ่านก้อนแบนๆน่ะ มันจะมีบอกอยู่ตรงเนี้ย สามโวลต์ ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง ส่วนที่รถนี่เป็นสามโวลต์ เฮ้ย ไม่ใช่สามนี่หว่า สามหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน น่าจะสามโวลต์เนี่ย วิธีจับคู่กดเลี้ยว มันบอก Type C ห้าโวลต์ แหล่งจ่ายนะครับ แหล่งจ่ายไฟเข้ามาเนี่ย Type C ห้าโวลต์ แบตน่าจะสามโวลต์ แต่สามโวลต์ชาร์จเต็มมันจะอยู่ที่สี่โวลต์กว่าๆ อันนี้เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เปอร์เซ็นต์คันเร่ง อันนี้ช้า เดี๋ยวผมปรับกล้องใหม่ก่อน อ่า มาดูต่อ อันนี้เป็น เปอร์เซ็นต์แรกนะครับ ความเร็วระดับแรก แล้วกดเปอร์เซ็นต์เพิ่ม อันนี้ระดับสอง แรงขึ้น เดี๋ยวลอง มันน่าจะสามระดับมั้ง อุ้ย แรงครับ แรง <laughs> สามระดับ แรงมากไม่ดีและเฟืองรูดเนาะ อันนี้ระดับหนึ่งเหมือนเดิม มีสามระดับครับ ระดับหนึ่ง ระดับสอง ระดับสาม มีไฟหน้าด้วยนะ ไฟหน้า ไฟท้ายมันกระพริบตลอดเลย อ๋อเวลาวิ่งมันจะหยุด เวลาวิ่งเดินหน้ามันจะหยุดกระพริบ ถ้าหยุดวิ่งมันจะกระพริบ ซื้อไปตั้งโชว์ได้ครับ บอดี้ก็สวยดี แต่งานสี ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ ตรงนี้นี่ พ่นไม่เนียน เดี๋ยวกำลังกลับรถอยู่ครับ <laughs> มันเลี้ยวได้น้อยครับ เอาไว้เหมาะตั้งโชว์ดีกว่าครับ <laughs> อย่าไปกดเล่นเลย ครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับเผื่อใครสนใจ อยากได้โมเดลที่มันวิ่งได้นะครับ ก็ราคาหลักร้อยอ่ะ ไม่แพง ตั้งโชว์สวยๆได้ อ่าส่วนวิธีแกะนะครับ น่าจะ ไม่ยากมั้งแต่ผมแกะผิด พอแกะข้างบน มันดึงไม่ออกครับข้างบนน่ะ นี่ต้องแกะข้างล่างต้องเขียนว่า Open เปิดตรงนี้ออก เนี่ยดึงตรงนี้ออกมา ดึงตรงนี้ออกมา แล้วจะมีตัวล็อกเนี่ยตัวล็อกอยู่ข้างๆเนี่ย ตัวล็อกกัน กันดึงขึ้นไปข้างบนน่ะ มันจะดึงไม่ได้เพราะมันติดตัวล็อกอยู่ นี่ครับตอนเอาออกก็เอาออกมาแบบนี้ ดึงออกมา นี่ครับ ประมาณนี้ ถ้าเลิกเล่นก็เอาถ่านออกนะครับอย่าใส่ถ่านแช่ไว้ เดี๋ยวนานๆไป พวกน้ำกรดในถ่านมันจะออกมา แล้วก็ ถ้าไม่ค่อยได้เล่นเนี่ย จะให้ดีต้องรื้อออกรื้อแบตในรถนี่ออก มันจะบวมตามระยะมันอะ ครับคลิปนี้ก็มีมานี่ครับเผื่อใครสนใจก็ใน Shopee ได้เลย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไป ไปละ